อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าสุดทน ฉะกาโตะใบตองบนสันเขื่อนคอมเมนต์สนั่นเป็นประเด็นร้อนวงการสงฆ์หลังสีกาใบตองแฉสัมพันธ์กับพระนักเทศน์ชื่อดังหลวงพี่กาโตะที่แอบไปมีอะไรกันในรถที่สันเขื่อนกะทูนขณะอยู่ในผ้าเหลืองซึ่งกาโตะออกมายอมรับว่าจริงแต่กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์หนักสมีกาโตะทำผิดจนต้องสึกออกมาแต่กลับมีผู้คนในสังคมไปแห่ขอถ่ายรูปประหนึ่งเป็นดารานั้นอย่างที่บอกว่ากรณีดังกล่าวของกาโตะนั้นเป็นที่พูดถึงอย่างมากแม้กระทั่งอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านักร้องเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังได้นำมาพูดถึงขณะอยู่โชว์คอนเสิร์ตซึ่งได้ร้องเพลงล้อเลียนถึงบรรยากาศการพูดคุยระหว่างสมีกาโตะและสีกาใบตองบนสันเขื่อนโดยถึงกับลั่นแรงว่าอุบาททั้งคู่นอกจากนี้อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่ายังได้ยกคำสอนของพระพุทธองค์เรื่องของการปาราชิกด้วยรวมทั้งโทษในอดีตไม่ได้สึกอย่างเดียวต้องโบยและเฆี่ยนตีทั้งสมีและสีกางานนี้นอกจากแฟนเพลงที่กำลังรับชมบรรยากาศสดๆจะปรบมือและเฮดังๆแล้วยังมีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ